อ้ายเซียง พาเที่ยวสวนทุเรียนภูเขาไฟสวนมณีวรรณ ตอนใช้โดรนในการช่วยพ่นยาสวนทุเรียนจะได้ทั่วถึงและประหยัดเวลาตามมาดูกันครับ ทำไมต้องใช้โดรนช่วย น้ำยามันจะได้ทั่วถึงคุมพื้นที่ต้นทุเรียนและสะดวกประหยัด เกษตรยุคใหม่ต้องมีเทคโนโลยีช่วยเพื่อประหยัดเวลาและลดขั้นตอนในการทำงานด้านการเกษตรนะครับ
โอเค
มณีวรรณอ่างแก้ว
อ่างแก้วบ้านสวนมณีวรรณ
บ้านสวนมณีวรรณโอเค
เอาเริ่ม
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมอยู่ที่บ้านมหาราช ตำบลจานใหญ่ อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษมาเยี่ยมชมสวนทุเรียนภูเขาไฟ บ้านสวนมณีวรรณโดยท่านสอนสวัสดีครับท่านสอนขอแนะนำตัวหน่อยครับท่าน
ที่นายแก้วเกษตรกรปลูกทุเรียนบ้านมหาราชครับ ตำบลจานใหญ่ครับ
วันนี้ก็ได้เกียรติจากเพื่อนท่านรองผอ.ท่านขอแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมวิมลศักดิ์วันพตาธิครับรองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านม่วงอำเภอเมืองน่านจังหวัดอำนาจเจริญ
และเพื่อน
อาจารย์แต้มและเพื่อนๆครับ
โอเคตามไปครับชมทุเรียนภูเขาไฟ อีก 40 วันเก็บผลผลิตนะครับ ติดตามและจองได้ตามเบอร์นี้นะครับ เป็นทุเรียนตัดยอด ปีที่ 5 ปีนี้ ผลดกมาก และลูกใหญ่ และลูก ทุเรียนผลใหญ่ จองเป็นต้นรวมกันจอง ก็ได้นะครับ รวมกันจองก็ได้นะครับเพราะเราจะตัด เป็นต้นทีละต้น ครับผมอีก 40 วัน ติดต่อ สวนมณีวรรณ คุณสอนสิทธิ์ เบอร์โทรศัพท์ 0848253159 ขอบคุณครับสวัสดีครับพร้อมเพื่อนๆวันนี้ขอลาก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่